สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาย่างไปตลาดนำกันเนาะจ้า ไปเที่ยวตลาดนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเสียงนกหลายแท้เนาะจ้า จุกจักจุกจักอยู่เนาะจ้า เสียงธรรมชาติในป่าเนาะจ้า ย่างไป ไปย่างนำกันจ้าพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ามื้อนี้ ย่างบ่ทันฮอดตลาดเห็นดอกไม้งามๆพิมก็ถ่ายมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า แต่ว่าบ่รู้เนาะจ้าว่าชื่อดอกหยังบ่ได้ถามพ่อใหญ่เพิ่นจ้ะ ฝนตกจ้าพี่น้อง ง่วง โอ้ อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า